กับพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อาราธนาศีลพร้อมกันเลยนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติมะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทัง
ผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนมากมายเลยค่ะ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ในวันมาฆบูชา
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส หะเย
สาธุ ครับและในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการกล่าวคำถวายสังฆทานนะครับ ขอเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวตามนะครับว่าเสียงดังๆนิดนึงนะครับ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะสุขายะ
หิตายะสุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ภัตตาหารและเครื่องสังฆทาน
ภัตตาหารและเครื่องสังฆทาน
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ภัตตาหารและเครื่องสังฆทาน
ภัตตาหารและเครื่อง
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์และความสุขสวัสดี
เพื่อประโยชน์และความสุขสวัสดี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดถึงญาติมิตรบุพการีชน
ตลอดถึงญาติมิตรบุพการีชน
คนผู้มีอุปการะคุณ
คนผู้มีอุปการะคุณ
ต่อชีวิตและการงานของข้าพเจ้า
ต่อชีวิตและการงานของข้าพเจ้า
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
จงมีแต่ความอุดมร่มเย็นเป็นสุข
จงมีแต่ความอุดมร่มเย็นเป็นสุข
มีความปลอดภัยในชีวิต
มีความปลอดภัยในชีวิต
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมอุทิศ
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมอุทิศ
ซึ่งส่วนแห่งบุญ
ซึ่งส่วนแห่งบุญ
ที่ได้ตั้งจิตบำเพ็ญดีแล้วนี้
ที่ได้ตั้งจิตบำเพ็ญดีแล้วนี้
แก่พระภูมิเจ้าที่
แก่พระภูมิเจ้าที่
คือภูมิเทวดา
คือภูมิเทวดา
เทพผู้รักษาผืนแผ่นดิน
เทพผู้รักษาผืนแผ่นดิน
รุกขเทวดา
รุกขเทวดา
เทพผู้รักษาป่าไม้
เทพผู้รักษาป่าไม้
อากาศเทวดา
อากาศเทวดา
เทพผู้รักษาอากาศ
เทพผู้รักษาอากาศ
พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทวาธิราช
เทพผู้คุ้มครองผืนแผ่นดินไทย
เทพผู้คุ้มครองผืนแผ่นดินไทย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมอุทิศพระราชกุศล
ขอน้อมอุทิศพระราชกุศล
แด่องค์บุรพ
แด่องค์บุรพ
มหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
มหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
มีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
มีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
สมเด็จพระปิยมหาราช
สมเด็จพระปิยมหาราช
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
บรมนาถบพิตร
บรมนาถบพิตร
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายเป็นพระราชกุศล
ถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จ
แด่พระบาทสมเด็จ
พระปรเมนทรรามาธิบดี
พระปรเมนทร
ศรีสินมหาวชิราลงกรณ
ศรีสินมหาวชิราลงกรณ
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา
สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา
พัชรสุธาพิมลลักษณ์
พัชรสุธาพิมล
พระบรมราชินี
พระบรมราชินี
พระบรมวงศานุวงศ์
พระบรมวงศานุวงศ์
ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
ผู้ทรงพระคุณ
ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม
ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม
ทรงนำความสงบสุขร่มเย็น
ทรงนำความสงบร่มเย็น
มาสู่อาณาประชาราษฎร์
มาสู่อาณาประชาราษฎร์
โดยไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
โดยไม่มีที่สุดไม่มี
และขอน้อมอุทิศถวาย
และขอน้อมอุทิศถวาย
แด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้า
แด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้า
กรมหลวงวชิรญาณสังวร
กรมหลวงวชิรญาณ
สกลมหาสังฆปรินายก
สกลมหาสังฆปรินายก
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมจิตอธิษฐาน
ขอน้อมจิตอธิษฐาน
อุทิศส่วนแห่งบุญนี้
อุทิศส่วนแห่งบุญนี้
เป็นเปตพลี
เป็นเปตพลี
ญาติพลีและเทวตาพลี
ญาติพลีและเทวตา
ขอความปรารถนาของข้าพเจ้า
ขอความปรารถนาของข้าพเจ้า
จงสำเร็จผลอันอุดมสมบูรณ์ไพบูลย์ยิ่ง
จงสำเร็จผลอันอุดม
แม้แก่เหล่าเปรตอสุรกาย
แม้แก่เหล่าเปรตอสุรกาย
และสัมภเวสี
และสัมภเวสี
ถ้าตกทุกข์ได้ยาก
ถ้าตกทุกข์ได้ยาก
ขอสัตว์เหล่านั้นจงพ้นจากทุกข์
ขอสัตว์เหล่านั้นจงพ้นจากทุกข์
ถ้าหิวกระหาย
ถ้าหิวกระหาย
จงพ้นจากความหิวกระหาย
จงพ้นจากความหิวกระหาย
ขอสัตว์ทั้งปวงจงได้อนุโมทนาบุญ
ขอสัตว์ทั้งปวงจงได้อนุโมทนา
และเสวยสุขอันเป็นทิพย์ทุกประการเทอญ
และเสวยสุขอันเป็นทิพย์ทุกประการเทอญ
สาธุ